สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำนะคะ เออเป็นการแรนด้อมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าทำไมเขาถึงทำเฉยๆใส่เรานะคะ เออวันนี้นุ่นเปิดไพ่ไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวนุ่นจะมาถามกันเลยดีกว่านะคะ ว่าทำไมเขาถึงเฉยๆกับคุณ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนุ่นต้องอธิบายว่ามันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ จะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ มันเป็นการพลังงานโดยรวมนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ทำไมเขาถึงเฉยๆใส่เราหนึ่ง เพราะว่าเขามีความเป็นโลกส่วนตัวสูงนะคะ มีความเป็นตัวเองสูงนะ แล้วก็มีความไม่ไว้วางใจใครง่ายๆด้วยนะคะ แล้วเขาก็กลัวว่าถ้าเขาคุยกับคุณเนี่ย คุณจะไปควบคุมเขาหรือเปล่า หรือเขาเองเป็นคนที่ยังไม่ได้อยากรีบร้อนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากจะดูไปเรื่อยๆนะคะ เขาอยากจะเป็นคนแบบควบคุมสถานการณ์นี้เอง เขาอยากจะเป็นคนที่ถ้าเขาอยากคุยเมื่อไหร่ ก็อยากจะทักมาเอง โดยที่ไม่อยากให้คุณนะคะ ไปตามเขามาก เขารู้นะว่าคุณน่ะดีกับเขา เขารู้นะว่าคุณสนใจเขา เขารู้ว่าคุณคอยอยู่เคียงข้างเขา เขารับความปรารถนาดีของคุณนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้อยากให้รูปแบบความสัมพันธ์น่ะ มันรีบร้อนจนเกินไปนะ เมื่อคิดแบบนั้นนะ เขาก็เลยอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในรูปแบบเพื่อน เพื่อนที่พิเศษ แต่ว่าเขาก็เลยจะทำนิ่งๆ เงียบๆ เฉยๆใส่นะ เพราะว่าเขายังมีความรู้สึกว่าเขายังรู้จักคุณไม่ดีพอ แล้วเขาอยากควบคุมสถานการณ์ ควบคุมความรักความสัมพันธ์ และอยากควบคุมคุณด้วยนะคะ เขาอยากให้เรื่องราวอ่ะ มันเป็นไปในรูปแบบนี้ก่อน เขาไม่อยากให้คุณแบบ ติดกับเขามากเกินไปอ่ะ เหมือนกับว่าถ้าคุณแบบว่ามาวุ่นวายกับเขามากๆเนี่ย เขาจะควบคุมคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาเลยอยากจะเป็นฝ่ายควบคุมแทน เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งๆเงียบๆใส่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าเขาจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่ที่ได้เนี่ยจะมีหนึ่งเหรียญ สเตน สองไม้เท้านะคะ เจ็ดถ้วย คิงถือถ้วยนะคะ ควีนถือไม้เท้าและสิบไม้เท้านะ เขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงแม้เขาจะพยายามนิ่งๆแหละ แต่เขาก็รู้ว่าคือคุณ คุณคือคนที่มีค่า เขารู้ว่าคุณคือสิ่งดีๆ การได้เจอคุณอ่ะมันคือสิ่งดีๆในชีวิตเขา และเขารู้สึกว่าคุณน่ะสามารถควบคุมเขาได้อ่ะ เหมือนกับว่าเขา เขาทำอะไรเขาก็คิดถึงคุณไปหมดเลยอะค่ะ คือพยายามแล้วอะที่จะไม่ให้คุณมามีอำนาจเหนือเขา แต่ในใจเขาในหัวเขาก็คิดถึงแต่เรื่องราวของคุณนะ มันมีความจินตนาการถึงคุณเกือบจะตลอดเวลาที่เขาว่างเลยนะคะ ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวไปได้เลย เขาน่าจะอยู่ในขั้นตอนที่กำลังตกหลุมรักคุณแล้ว แล้วกำลังจินตนาการถึงคุณแล้ว แบบเหมือนกับถอนตัวไม่ได้แล้วอะค่ะ แต่ว่าเขาก็แบบพยายามที่จะไม่ให้แสดงออกมากจนเกินไป เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ ที่เขาเป็นอยู่เนี่ยแค่ภาระหน้าที่การงานสำหรับเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อยแล้ว พอมามีเรื่องราวของคุณเนี่ยเขารู้สึกเหนื่อยหนักขึ้นไปอีกเหมือนเขาแบบคิดถึงคุณจนเหนื่อยอะ เอาง่ายๆเลย เขาน่าจะเริ่มจะรู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ และเขาน่าจะหลังจากนี้นะคะ น่าจะมีการ เขาน่าจะมีการ take action อะไรต่อจากนี้แหละค่ะ น่าจะมีการแสดงออกนะคะ แต่อาจจะมาเนียนๆคุยกับคุณในเรื่องของงาน หรืออาจจะมีเนียนๆนะคะ เออชวนคุณคุยหรือว่ามีจังหวะที่จะแสดงออกให้คุณเห็น แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมากนะคะ เพราะว่าบุคลิกของเขามันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่มันจะมีการเริ่มต้นจากฝ่ายเขานะคะ เพราะว่าเขาเองอ่ะเริ่มจะเริ่มเด่นชัดในความรู้สึกของตัวเองแล้วว่ามีแต่คุณนะคะ ถ้าเขาไม่ทำอะไรเนี่ยปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เขาน่าจะเหนื่อย แค่คิดถึงคุณเขาก็รู้สึกเหนื่อยแล้วอะแล้วเขาจำเป็นที่จะต้องทำอะไรสักอย่าง ถ้าไม่ทำเนี่ยก็อาจจะมีคนที่จะมาคอยนะคะ อาจจะสักวันหนึ่งอาจจะมีคนมาแย่งคุณไปก็ได้นะคะ เขาก็เริ่มคิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างให้คุณรู้นะคะ อาจจะมีการ take action เล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะไม่มากนะ ให้คุณรอดูนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะว่าเขาจะมีการติดต่อมาหาคุณก่อนไหมนะ เขาเองอ่ะเป็นคนที่แบบมีฟอร์มเป็นของตัวเองและมีความเอาแต่ใจนะ เขาอาจจะคิดแล้วคิดอีกแต่ในที่สุดแล้วน่าจะมีการติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ หลังจากที่มีการส่องๆสืบๆมองๆอ่ะ เขาจะยังไม่ติดต่อทันที จะมีการส่องดูคุณจนกว่าเขาจะมั่นใจแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยต้องถึงเวลาที่เขาจะต้องติดต่อคุณแล้วล่ะ ก็จะมีการติดต่อมานะคะ แต่แบบอาจจะไม่ได้มาจีบโดยตรง อาจจะชวนคุณพูดเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับการงานหรือว่าอ้อมๆไปก่อนนะ แต่มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาก่อนค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่ช้าแหละ คือเพราะว่าเขาเองอ่ะอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างไม่งั้นอาจจะต้องสูญเสียคุณไปนะ เพราะว่าคุณเองก็เริ่มจะแบบ นิ่งตามเขาแล้วเหมือนกัน แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะมาขอโอกาสคุณ อยากจะมาขอโทษคุณ อยากจะเดินหน้าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ ก็จะมีการติดต่อมาก่อนนะคะ ถ้าคุณกำลังรอข้อความจากเขาอยู่เนี่ย แต่เขาจะเป็นคนฟอร์มจัดแหละ เพราะฉะนั้นก็จะคาดหวังอะไรกับคนคนนี้ไม่ได้มากนะคะ แต่ว่ามันจะมีอะไรที่ เขาพยายามที่จะติดต่อสื่อสารแหละ ถ้าเขาไม่ส่งข้อความมาก็อาจจะมีการโพสต์หรือมีการอะไรที่ทำให้เรารับรู้ได้นะคะ ว่าเนี่ยเขากำลังสื่อถึงเรา เรามาดูกันว่าเรื่องราวของคุณกับเขาในอีกหนึ่งเดือนจะเป็นอย่างไรนะคะ มันจะมีการเริ่มต้น มันจะมีการจบความสัมพันธ์เก่าๆ แต่ก็ยังให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้าหรือรักครั้งนี้อาจจะมีสามคนก็ได้นะ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่ไหมนะคะ หรือว่าเขาอาจจะให้ความไม่ชัดเจนกับคุณ แต่ในหนึ่งเดือนนี้มันอาจจะมีอะไรที่มันอาจจะมีการแสดงออกว่าหลงใหลคุณมากขึ้นแต่ก็ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ หรือคุณอาจจะไปรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเขาแบบกระทันหันที่ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ทำให้คุณอาจจะเสียความรู้สึกหรืออยากจะจบความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่า แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่หลบซ่อนนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คือแบบถ้าไม่ได้กรณีรักสามเศร้าเนี่ย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเปิดเผยไม่ได้ อาจจะเต็มไปด้วยบุคคลที่สามแต่ว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันจะมีการแสดงออกต่อกันมากขึ้น ในในรูปแบบที่อาจจะรู้กันแค่สองคนน่ะนะคะ แต่ถ้าใครมีเรื่องราวของรักสามเศร้าเนี่ย ก็อยากให้คุณนะคะ คือเหมือนกับว่าพยายาม เออ เหมือนกับควบคุมความรู้สึกของตัวเองให้ดีๆอะค่ะ มันเหมือนมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องเสียใจผิดหวังแล้วแบบรู้สึกเหมือนอยากจะปล่อยมือนะ รู้สึกเหมือนกับว่าไม่ไว้ใจเขาอีกอะค่ะ เดี๋ยวเรามาให้นะคะไพ่นางฟ้าสรุปเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในสามเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Pay attention to the red flag มันจะมีสัญญาณบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้นะ ว่าเรื่องราวความสัมพันธ์นะมันจะเป็นอย่างไร Separation นะคะ อาจจะมีการแยกจากกันชั่วคราวนะ หรือว่าจำเป็นจะต้องห่างกันนะคะ Very soon เร็วๆนี้แหละค่ะ ขอให้คุณเคลียร์พลังงานของคุณกับเขานะ เพราะว่าคุณอาจจะไปรู้เรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากปล่อยมือนะ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เกิดจากเรื่องราวรักสามเศร้าอย่างเดียวนะ มันอาจจะเกิดเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะคะ Finance and Career นะคะ อาจจะมีความแตกต่างเรื่องการงานการเงินก็เป็นไปได้นะ แล้วเพราะว่าความรักครั้งนี้ของคุณนะ มันมีการที่เอ่อเคมีไม่ตรงกัน หรือว่ามันยังมีแรงดึงดูดไม่มากพอ หรือว่ามันยังไม่ใช่ที่ความรักที่จะต้องสมหวังณตอนนี้อะค่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ารักความนี้มันอาจรักครั้งนี้มันอาจจะยังไม่ปลอดภัยนะ แต่จริงๆแล้วรักครั้งนี้มันปลอดภัยนะ แต่อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีณตอนนี้อะค่ะ เมื่อถ้าคุณมีการห่างกันในช่วงสามเดือนนี้ อาจจะในวันข้างหน้าอาจจะมีการกลับมาเจอกันอีกนะคะ อาจจะมีการที่จะมาได้พูดคุยกันใหม่ รอจังหวะที่มันตรงกัน รอจังหวะที่มันใช่นะคะ ก็สรุปว่าทำไมเขาถึงเงียบใส่คุณนะคะ ที่เขาเงียบเพราะว่าเขายังรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้คุณควบคุมสถานการณ์นะคะ เขาอยากเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์นี้เองนะคะ เขาอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในตามที่เขากำลังต้องการที่จะให้มันเป็นนะ แล้วเขาอาจจะติดปัญหาเรื่องราวของบุคคลอีกคนนึงก็ได้นะคะ หรือจะติดปัญหาเรื่องการงานการเงินนะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะ และคุณกับเขานะคะอาจจะมีการห่างกันช่วงหนึ่งนะคะ รอให้การห่างครั้งนี้อ่ะเป็นตัวเขาเองที่จะเคลียร์ใจและ พร้อมที่จะกลับมาหาคุณนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยคือต้องบอกไว้ก่อนว่าความรักในจังหวะนี้มันไม่ใช่จังหวะที่คุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะสมหวัง มันเป็นจังหวะที่ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงนุ่นก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้เรื่องราวความรักของคุณกับเขา สามารถเคลียร์ใจกันได้เร็วๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกดวงนะคะ ที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะ การดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย